เทศกาลปลาย้อน ได้ย้อนนะไกลได้ว่านั่นมาเมื่อกี้นี่ ใส่น้อยพอใส่สองเนื้อแม่มัน บ่กินตัวหนึ่งตัวหนึ่งกินตัวกินบ่ทัน นะไกลเนาะ เมื่อตึกไก่ก็ฟาดไก่เนาะ เออเฮ็ดสองท่อเด้สองเนื้อนี่ จังบ่ฟาด
ถ่ายวิดีโอไหมหัวหน้าเอ้ย อย่าพี่ชายเอาตัวบ้านนะไอ้คนคนตั้ง
เด้อเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ โอ้ยหานี่ ยอกัน โอ้เขาได้หลายแท้ตุน สัตว์ดอก ปอด โอ้ตัวใหญ่ตัวนั้นนะ ว่าโลไป ได้เห็นก็มีแห้งนะเขาพูดได้ก็ยาว ค่าแรงๆจึงเอา มันวางแล้วจึงตึก มันวางแล้วจึงบ่มันก็อยู่นอกคือกัน ใส่ถอยจมดึกไป เมื่อวานยังได้สองตัวสามตัวเอาน้อยละ ได้อยู่นี่ตัวหนึ่ง วันชาวเกาหลีตัวหนึ่ง เกาหลีคิดว่าคนลาว เกาหลี มันพาอันนั้น จุแม่บ้านมันมาตึก บูความมัน ลงถามเลยมันหิวอันนั้น มันหิวอันกาแฟมา ถามว่าอันเอามาขายว่าบ่ฮู้นะ ไม่ใช่หรือบ่พอ เฮือเขาก็บ่ลงมาพุ่นนะบางเทื่อมันกินอยู่บ่เทิงบ่นี่ปะเคาะ จังว่าเมื่อก่อนแถวนี้เขาไหลมาบ่ได้ เล่าไหลย้อนได้เซ้ย ไหลนะบนหัวนั่นนะ หัวดอนนี่นะหางดอนนี่นะ นี่นี่นี่คนนี้ได้ลากันหมดนะ เบิ่งให้เขาเบิ่งถอยกับนั่น บ่ได้ตัวมันได้แต่ใส่มัน ได้แต่ใส่มันมา ไกลไกลเฮ็ดคืออะไรคืออาชีพ เฮ็ดคือนักอาชีพหลายเหมือนกัน ว่าเถอะตึกไก่แท้ตัวนี้
จนชุดแห้งเลยจนปวดเพิ่นเงาแขนเนาะ จะใกล้จะใจเลย เมื่อแห้งเท่าไหร่ก็ไปเท่านั้น
อย่าเกาะอย่าเกาะมันอะไรแม่เหยื่อน่ะ เกาะพอดี ถิ่มไปตกมันสะเอาได้ไหมออยพ่อมันตัว อืมนี่ดอดกันนี่เอาเลยไหม
เฮียใส่
ฮะ
หายแล้ว
เฮ็ด ง่ายคนงับก่อนนะนี่